สถานเชิญกันได้เลยนะครับสามทุ่ม
ปิดร้านก่อนเด้อ
บริการ
เสียงแหบแล้วจะเก็บเสียงไว้ร้องเพลง
นะครับจะให้ออกสู่ด้านหน้าเวทีพี่น้องได้รับชมรับฟังน้ำกันสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาหอดแล้วผู้ใดมีรับบุญนะครับผมเดินตรงไปที่บัวบานดังๆบรรยากาศสนุกสนุกทุกวันเนาะนะครับมือนี้ถือว่าทีมงานของมหาบุญ
ลูกกาฟิลร้องเพลงพ่อบอยได้ทุกเพลงใช่ครับเพื่อนกระจนเลยเป็น
กับลูก
เนี่ยกาฟิลเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นนะว่าเขาเป็นคนมีความตั้งใจมีความรับผิดชอบ
แต่มา
นะฮะถ้าบ่มีความรับผิดชอบบ่ได้เป็นหมอลำแต่น้อยปานนี้ดอกครับ
จะได้ผมบอก
กว่าจะพิสูจน์ตัวเองบางคนเนี่ยอายุยี่สิบกว่าปีวันนี้จังเพิ่นจังให้ถือไมค์จังให้ได้เป็นนักร้อง
เจ้าภาพ
แม้ว่าบางที
น้ำตำรวจของเรานะครับ ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักปฏิบัติราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แม้ว่าบางที
ให้กับพี่น้องแฟน
บอกว่าเป็นดาวรุ่งแต่การที่ได้รับบทเป็นตัวเป็นตนนี่
ๆตลอด
มันบ่ได้ง่ายนี่ฮะหมอลำเนี่ย
เรา
เออแสดงว่าท้าวกาฟิลเพิ่น
บริษัทเบอรี่ได้จำกัด
มีความพยายามมีความรับผิดชอบนะครับพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นให้เพื่อนเพื่อนได้เห็นให้แฟนคลับได้เห็นให้หัวหน้าได้เห็นอ่าให้พ่อได้เห็นกาฟิลก็จังได้
ความมั่นใจของ
มีบทบาทมีหน้าที่นะครับตั้งแต่น้อยปานนี้เพิ่งอายุกี่ปีใช่ไหมครับ
ถ้าโรบัสต้าต้องเบอร์ดี้ถึงใจหลายๆเด้อจากในระบบเบอร์ดี้โรบัสต้านะครับโลกศึกษาศิลปะการเป็นที่สำคัญของทางนอกของแคนแต่จะรับใจตลอดสอบทางผลิตภัณฑ์ของมอสแคร์ด้วยกันนะครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำผู้ใดที่สถานี
เบิ่งแย่งสุขภาพน้ำเดอบอดขอบคุณครับพี่พงศักดิ์
หรือมีรังแค หรือมีต้องการจะมาสำหรับทางแชมพูสระผมพร้อมด้วยทรีทเมนต์จากทาง
ผมขออนุญาตแต่งหน้าไปน้ำเลยบ่
และที่สลิปปากเป็นผมมีครับเกาหลีมีครับ
เพื่อมีคนกดลิงก์ปักหมุดซื้อของซอย
ทุกอย่าง
เรื่อยๆบ่ทันได้ลงไหล
พี่น้อง ต่างพร้อมทั้ง
ดูจากโคกสำโรงลพบุรีสวัสดีครับสำโรง
อยู่ น้ำ
โคกสำโรงกับสำโรงโคกสำโรงโคกนี่อยู่ชัยภูมิ
ดราม่าเดินเข้าไปกับที่บูธผลิตภัณฑ์ของบอสแคร์ได้เลยนะครับเป็นสีน้ำตาลอยู่ข้างรถเมล์ของเรานะครับอยู่ด้านหลังของพี่น้องแฟนแฟนหมอลำนะ
โอ้ย
แชมพูสระผมทรีทเมนต์ยาสีฟันมีกับน้ำดีราชกิจว่ากินกับน้ำผลิตที่ขายมือนี้มีรอบริการพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องชาวอำเภอพีพี่น้องนครราชสีมานะครับบริษัทมาหาว่ากันให้พี่น้องสอบถามเพิ่นก่อนก็ได้นะครับผมหรือจะทักไปที่ทางเพจของ ผลิตภัณฑ์ของมอสแคร์ก็มีราคาโปรโมชั่นในการสำหรับพี่น้องนะครับผมในเปิดเซที่นะครับบูธหน้างานของเราวันนี้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับจากสวัสดีกำลังส่งทาง ผลิตภัณฑ์ของมอสแคร์เป็นผลิตภัณฑ์ของมอสแคร์ของอำเภอฝากพี่น้องแฟนๆแฟนหมอลำแฟนมอสแคร์
โลกมันหมุนอยู่ตลอดมันมีคนใหม่มาตลอดเราพิชิตเรามีจุดยืนแล้ว เรามีตำแหน่งแล้วแต่เราไม่พัฒนาเนี่ยถ้าคนอื่นที่เก่งกว่าเนี่ย
นะครับขอบคุณ
เขาอาจจะมาชิงเก้าอี้เราได้นะ
ด้วยเบอร์ดี้โลบัส
ฉะนั้นเราอย่าประมาท
ต้าโลบัส
ทุกอย่างเลย
ถูกใจหลายๆเด้อนะครับสำหรับ นะครับสตรอเบอรี่โรบัสต้านะครับที่จัดจำหน่ายเป็นร้านค้าทั่วไปหรือว่าจะเป็นนะครับบิ๊กซีเซเว่นแล้วก็ที่จัดจำหน่ายนะครับเรียนสารนะครับเดินทางไปทางไปพี่น้องในบริการที่
แต่งหน้าไปนำเลยครับ ขนาดนอนค้างนอนเนี่ยที่มันนี่ก็ได้
นะครับของทางวัดหนองบัวของคณะกรรมการผู้หลักผู้ใหญ่คุณค่าพี่น้อง
แต่งหน้าไว้ก่อน
แล้วใครที่ยังไม่ทำบุญในช่วง
ค่อยทำผมทีหลัง
นะครับพี่น้องไปทำบุญก่อนแล้วแล้วจะเข้าสู่นะครับสถานนั่งเพิ่มนะครับคือวัดเป็นกำลังใจให้กับงานเรียบร้อยครับ
ดูจากตราดที่ตราดเป็นไงบ้างครับสถานการณ์ชายแดนดีขึ้นหรือยังครับ สั่งซื้อยาสีฟันหนึ่งหลอดส่งฟรีครับผมแม่กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับผม
โดยสองแห่งดีนะครับทางค่ายสังกัดค่ายเพลงพบกันและพอฝากตอนปีตลอดในช่วงนี้ครับ
เสื้อร้อยตัวสุดท้ายนะทุกคน ใครพลาดรอบนี้คือจบเลย น้องกาฟิลเก่งมากไม่เคยหยุดงานแม่นครับบางทีมันก็ธรรมดาน้อง ลูก ประสบการณ์แล้วว่าท่านหลายประสบคือการทำงานเนี่ยไม่ไม่ได้ห่วงเขาเพราะว่าสั่งอะไรแล้วเขาทำเลยอันนี้คือไม่ได้อวยลูก บ่ได้บ่ได้อวยลูกด้วยครับ สั่งแล้วทำเลยกาฟิลแต่ว่าเขาอาจจะอ่อนประสบการณ์ทางด้านการใช้ชีวิต บางที การอยู่กับเพื่อนกับหมู่อยู่กับคนจำนวน มากจำนวนหลายๆคนหนึ่งเสียครับ มันก็จะอาจจะมีกระทบกระทั่งหรือมี อะไรที่มัน เสียดสีบ้าง ตรงเนี้ยก็พยายามที่สิเรียกลูกมาคุยให้เข้าใจเออบักหลาตรงมันจะเป็นประมาณนี้แหละลูกมันเป็นแบบนี้ของมันมันอยู่ที่เราที่จะจัดการความรู้สึก ของเรา อยู่กับเพื่อนเนี่ยเราเราเราอย่าไปใส่ใจเพื่อนขนาดนั้นเราอยู่ที่นี่เพื่อการทำงานไม่ได้อยู่เพื่อใครไม่ได้อยู่เพื่อเพื่อน นะครับถ้าเราทำดีแล้วทำนะคือเราทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีอย่าให้คนวายเฮาใด นะฮะ เฮาเฮ็ดดีแล้วไผสิเว้าไปไล่ใดครับก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้เพราะว่าเราทำดีแล้ว ซื้อยาสีฟัน หนึ่งพัน บาทครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับคุณแม่สีนวล แม่ฮะแตะกดลิงก์ที่มีเข็มหมุดอยู่ด้านล่างครับมันจะขึ้น แล้วก็แตะไปเลยตรงภาษาอังกฤษ ถึงสั่งงานถึง ให้ลูกน้อง ถึงขายของถึงเอียงพร้อมๆกันทุกขออภัยหลายๆเด้อครับ ขายช่วยกันเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วย เราคุยเรื่องอื่นก็ได้นะครับไม่ต้องคุยเรื่องขายของก็ได้ คนสิซื้อเพิ่นบ่ยากดอกเพิ่น ของดี ของดีเอาไปใช้มันก็เราก็ได้ใช้ของดีครับ ไม่ได้เสียเงินฟรี จ่ายเงินแล้วเราได้ของแล้วก็ได้ของดีด้วย ซึ่งถ้าไปซื้อตาม แบรนด์อื่นท้องตลาด ไม่ได้ดีขนาดนี้ แม่โอนเงินไม่เป็นแม่ยอมเสียค่าส่ง อ๋อได้ครับแม่แม่ก็แจ้งบอกแอดมินเลยครับว่าเก็บเงินปลายทาง วันนี้ตาเหนื่อยๆวันนี้ขนาดนอนเยอะมากนะครับ เมื่อคืนเลิกตีสามผมก็น่าจะหลับประมาณตีห้า ครับ หลับประมาณตีห้าแล้วทีนี้ก็มาตื่นอีกทีเที่ยงอาบน้ำ เพราะว่าต้องออกจากที่พัก พอ เที่ยงแล้วทีนี้ก็มากิน เอ็ม เค ที่บิ๊กซีแถวแถวงานนี่แหละครับบิ๊กซีแยกปักธงชัย ตอนแรกว่าจะมาร์กหน้าบนรถแล้วลืม ลืมเอามาร์กหน้าใส่กระเป๋าออกมา มันอยู่มันอยู่ลึกอยู่บนรถนั่นแหละแต่มันอยู่ลึกก็เลย ไม่ได้มาร์กหน้า ปกติเวลานอนบนรถผมจะมาร์กหน้านะสามสี่วันมาร์กครั้งหนึ่ง ถ้าผมถามว่าเสียดายบ่เสียดายอยู่ได้คนเสียงดี เสียดายที่เฮ็ดให้เขาอยู่บ่ได้ ซึ่งมันก็เกิดจากพฤติกรรมของเขา เราไม่ได้ไล่ใครออกหรอกแต่ว่าเราลดบทบาทลง พอลดบทบาทลงแล้วก็สิมีอาการบ่พอใจ แล้วก็จะอยู่ไม่ได้แล้วก็จะไปอยู่วงอื่น แต่ด้วยความว่าเป็นเด็กเนาะเด็กหน่อยอยู่น้ำเฮ้าเนี่ยอย่างเช่นน้องแต้ว แต้วที่เป็นนางเอกประถมแต่กว่าเขาจะ แข็งแรงได้เขาอยู่ที่เนี่ยก็แบบ น้องก็ยอมรับได้ว่าอยู่นี่น้องเป็นเด็กหน่อยตอนนั้นก็ทำไม่ถูกอะไรหลายๆอย่าง แต่พอด้วยประสบการณ์และบททดสอบอะไรต่างๆที่เราได้ลงโทษนี่แหละมันก็หล่อหลอมให้เขาแต่เขาก็ไปเติบโตที่วงอื่นแล้วกลายเป็นคนที่มีคุณภาพ แต่ในขณะที่เขามีคุณภาพคือเขาต้องไปอยู่วงอื่นแล้วนะครับในแต่ในช่วงเวลาที่อยู่กับเราเขายังต้องเรียนรู้อยู่อันนี้ไม่เป็นไรเราเข้ากับเขาใจได้แบบนั้น แต่จริงๆก็เพราะอยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกครับ สั่งแล้วค่ะยาสีฟันสมุนไพรขอบพระคุณครับแม่ บอสครับจะได้ไปเล่นกาชาดร้อยเอ็ดไหมครับ กำลังเดินทางกลับบ้านจะได้คุณแอนเล่นนะครับวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกราครับวงแอนอดีเล่นที่กาชาดร้อยเอ็ดใจเกินร้อยไม่มีครับ ไม่ค่อยได้รับกาชาดปีนี้มันงานเจ้าภาพ งานตาม หมู่บ้านงานประเพณีมันเข้าเต็มก่อน โรงเรียนไอ้อาร์ตโยกออกไป วันที่สิบหกงานหนองคายได้มาบ่จางานอหย่างครับผม ขันใจเกินร้อยเนี่ยผมก็ต้องไปล่ะครับ งานวงไหนครับวงใจเกินร้อยบ่ครับขันวงใจเกินร้อยนี่มีผมแน่นอนครับ แต่ถ้าถามผมว่าคิวงานมื้อนี้อยู่ไสมื้อนั้นอยู่ไสขอโทษนะครับผมจำบ่ได้ ผมไปซุมื้อผมก็สิจำมื้อต่อมื้อไหมครับ ถ้าแฟนคลับอยาก confirm อยากรู้อยากชัดเจนนี่คืออยู่ในเพจเพิ่นสิเพจโพสต์ อ่าอัปเดตไว้เป็นตารางเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนอยู่แล้วเฮาเข้าไปเบิ่งมองหันเลยครับ ถามในขณะที่ผมไลฟ์สดนี่ผมตอบบ่ได้เพราะว่า ไอ้ Google Sheet ผมที่เป็นตารางงานผมก็อยู่ในเครื่องที่ไลฟ์สดผมก็ออกไปเปิดดูไม่ได้ผมก็ตอบบ่ได้ และผมก็จำไม่ได้ว่างานแต่แต่ละวันมันอยู่ที่ไหน คือถ้าจำปุ๊บเนี่ยมันสิ มันสิสมองมันสิเต็มครับ เพราะว่าจำไปมันก็ เฮากับขามไปบ่ได้ไหมครับเฮาไปเฮ็ดงานมือต่อมือ กสิมีตัวครับอำเภอสระใครเห็นลงในคิวงานกสิมีตัวครับผม คิวงานอยู่ในอยู่ในเพจมันมีแม่นบ่ครับถ้ามีก็คือมีครับนั่นแหละคือ confirm ผมฮู้แต่ว่ามื้ออื่นสิได้ไป ศรีสะเกษ ตอนเย็น พีพีร้องเพลงพ่อบอยเก่งมากค่ะครับผม เป็นแต่ได้เป็นนักร้องบ่เพชรพลอย <laughs> ปากแปร สั่งยาสีฟันสองหลอดคุณแม่รบกวนคุณแม่กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยนะครับ แฟนคลับพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านที่จะอัปเดตคิวนะครับบอยมีในเพจ นะครับที่เราอัปเดตเป็นเดือนเดือนอยู่นะครับผมก็ตามนั้นเลย กลุ่มปิด เดือนธันวาคม อี พี แปดวันไหนวันเขาดาวเลยครับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดธันวาคมครับผมแล้วก็ อ่า อี พี เก้าเราจะยกยอดไปเป็นวันที่สี่มกราคมนะครับอันนี้ก็คือเป็น อี พี เก้าเหมาเหมาเดือนธันวาคมเราจะไปยกยอดไปเป็นวันที่สี่มกราคมเพราะว่า เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยครับงานที่มีแอนด้วยครับเขาเลื่อนไปเป็นเดือนกุมภา เราก็เลยจะขยับไปชดเชยให้ แล้วทีนี้ จะมีไลฟ์สดของแอนวันที่อยู่กาชาดอุบล เราจะเอาไปแถมในกลุ่ม อี พี ที่เก้า นะครับกลุ่ม อี พี ที่เก้าเหมาเหมาเดือนธันวาผมจะเอาแถม จะมีไลฟ์สดงานกาชาดอุบล ของแอนอรดีนะครับ แล้วก็กาชาดร้อยเอ็ดด้วยนะครับวันที่หนึ่ง จะมีแถมใน อี พี ที่แปด วันที่สามของแอนจะแถมใน อี พี ที่เก้า คอนเสิร์ตแอนมีวันที่สามอยู่ที่กาชาด เอ่อวันที่หนึ่งอยู่ที่กาชาดร้อยเอ็ด วันที่สามกาชาดอุบลผมจะเอาไปไลฟ์ในกลุ่มทั้งหมดเลยนะครับ มักใจเกินร้อยครับที่ผ่านมาอยู่งานอำเภอสักไคมันแหงจากสสปลาวจ้าพ่อบอยมาด้วยครับ เมื่อนั้นมันด่วนมันค้นกาสิบ่หลายเฮาก็สิบ่ได้ม่วนเนาะแต่ว่างานอยู่อำเภอสาไคมันเป็นงานของอำเภอครับ น่าจะดูฟรีด้วยนะครับ มาให้กำลังใจเยอะๆเลยพี่น้องฟังสาย เปลี่ยนฮอนงานไป เปลี่ยนพอย แป้งก็เหมือนแล้ว นี่แหละเวลาที่ผมไปซื้อเครื่องสำอางผมทำไมซื้อเยอะๆไว้ทีละ สามสี่ชิ้นทีละโหลเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ไปซื้อ พอมันหมดมันก็จะหมดไปเลย ยามเว้นกับบ่มีอย่างครับนอน ผอ.ครับ การกุศล ขอหมายเลขบัญชีด้วยครับ แม่สิริมาบอกว่าเมาเมาไว้แล้วครับผม ต่อไปนี้ไลฟ์ของแอน คือทุกไลฟ์ที่ผ่านมาจริงๆผมก็เป็นคน อี พี แปด มีแอนอรดีหรือเปล่าครับไม่มีครับวันเขาดาวไม่มีแต่ผมจะแถมวันที่หนึ่ง ผมจะแถมวันที่หนึ่ง มกราคมที่กาชาดร้อยเอ็ดเป็นคอนเสิร์ตแอนอรดีผมจะแถมในกลุ่ม อี พี แปด แต่ของใจเกินร้อยวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยไม่มีแอนอรดี แต่ผมจะแถมวันที่หนึ่งใส่ ต่อไปทุกไลฟ์ของแอนอรดีจะเอามาไลฟ์ในกลุ่มของใจเกินร้อยทั้งหมดนะครับ เพราะผมก็เป็นคนจัดการ ค่าใช้จ่ายจัดการประสานงานอย่างคือเก่าแล้วทีนี้คือถ้าทุกคนไม่ซื้อไม่เป็นไรก็รอดูอัปเดตคิวคือคือบางทีการถ่ายทำเนี่ยนอกจากจะไลฟ์แล้วนะจะเอามาเป็นไลฟ์แล้วบาง บางที่อ่ะไลฟ์แต่ละเวทีมันดึกบางทีขึ้นเวทีห้าทุ่มตีหนึ่งคนก็ดูน้อยแล้วอันนี้ไม่เป็นผล ฉะนั้นจะมาไลฟ์ในกลุ่มเลยครับจะมาไลฟ์ในกลุ่ม เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้ากลุ่มได้ซื้อบัตรได้สนับสนุนได้ support กัน แล้วทีนี้ก็จะได้ผลงานไปลงใน YouTube ในช่องต่างๆของของแอน ดีไหมครับ อี พี แปด มีแอนไหมครับมีครับเพราะว่าเราจะไลฟ์สดคอนเสิร์ตแอนอรดีที่ร้อยเอ็ดวันที่หนึ่งมกราคมเราจะไลฟ์ในกลุ่ม อี พี แปด ถ้าถามว่ามีแอนไหมก็จะตอบว่ามีครับผม แบบนี้ดีครับว่าใช่ครับผมว่ามันบางทีมาไลฟ์ดึกๆห้าทุ่มเที่ยงคืนมันก็ไม่เป็นผลหรอกคนที่เพิ่น คือมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่คนดูแบบ ห้าหกพันขึ้นเราก็มีความรู้สึกว่านี่แต่แต่แต่งานแอนอะ YouTube วิวก็สูงเอามาลงเพจวิวก็สูงเหมือนเดิมฉะนั้น นี่แหละก็ถือว่าทุกคนจะได้ support กันด้วยตีกรอบให้ทุกคน เขาเอิ้นบ้างได้ละ ให้ทุกคนได้รวมกลุ่มกัน นะครับ เพราะว่า สิเป็นวงแอนหรือวงบอย มันก็เป็นการอำนวยการของของแอนของบอยคือเก่า นะ แล้วทีนี้มันก็จะเป็นการให้เกียรติคนที่เมาเมาด้วย มีความพิเศษให้กับคนที่เมาเมาคนที่ support บ่ต้องไล่ฟรีดอกเพราะว่ามันก็เล็กๆน้อยๆเนาะรอบละร้อยกว่าบาทมันก็ได้ดูทั้งสองวงอะไรประมาณนี้ฮะ ในเบิงทั้งสองวงใน support กันแล้วทีนี้ เราก็ได้งานไปลง มันก็ได้มาช่วยเรื่องรายจ่ายเพราะว่าไลฟ์แต่ละรอบก็สองหมื่นบาทค่าจ้างทีมไลฟ์ นะครับผมก็เป็นคนจัดการส่วนนี้ให้เพราะผมก็เราขายงานใน YouTube ขายงานใน เพจใน TikTok ในอะไรอยู่แล้วเพราะเราเราได้จากไลฟ์สดเราบันทึกไฟล์แล้วเราก็ไปตัดลงคนก็ไปเบิ่งอยู่หม่องนั้นคือเก่า อันเนี้ยก็เฮาก็ถือว่าตอบแทนคนที่เหมาเหมาให้เฮาก็แล้วกัน ได้ได้พิเศษ เหมาเหมาให้สบายใจครับผม ต่อไปอ่ะ เอาเป็นบัญชีคู่ตลอดเลยก็ได้ผมก็จะทำแบบนี้แหละ ก็จะเป็นเหมา เหมาเหมาเหมา ไม่ใช่แค่ว่าเหมาเหมาใจเกินร้อยนะครับเหมาเหมา อรดีแบนและใจเกินร้อยเออ เริ่มเดือนมกราคมนี้เลย วันไหนแอนไปแสดงที่มันมี production ใหญ่ๆเวทีสวยๆแล้วเป็นงานใหญ่คนเยอะที่มันจะได้ภาพที่ดีบอยก็จะให้ทีมไลฟ์ไปไลฟ์แต่ก็จะไลฟ์ในกลุ่ม ครับ หน้าไม่ได้เจอหมอหกเดือน มันก็สีโยดสีย่วยแน่ละครับเฒ่าแล้ว ยาสีฟันสองหลอดกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยครับขอบคุณแม่สมพรครับ มอก็วางแผนว่าจะทำเพลง ทำเพลงให้อรดีแต่ก็ยัง ยังไม่โดนใจ อยากมีอีกสักเพลงหนึ่งไว้ปล่อยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ พี่อ้อนสนับสนุนเหมือนเดิมขอบพระคุณนะครับ แอนก็จะได้ไลฟ์บ่อยๆด้วยครับจะได้มีงานได้อัปเดต เพราะว่า ด้วยความว่า เสียงเขามันติดหูคนแล้ว บางทีการเอาเพลงเก่าเพลงใหม่การเปลี่ยนสคริปต์มาตลอดอย่างเงี้ย พอเราได้ไปบันทึกไลฟ์สดแล้วเอามาตัดลงบางทีมันก็เป็นไวรัลขึ้นอย่างเช่นเพลงเปลี่ยนความตั้งใจหรือเพลง อย่างต่างๆนะครับอืมเพลงลืมหูดสิบเพลง มันก็เกิดจากคนไปเล่นแผ่นเสียงนะ เหมาต่อไปจากเดือน เดือนอ่าเดือนหน้านี้ก็จะได้ดูทั้งแอนทั้งบอยโดยที่ ไม่ต้องกังวลเลยว่า แอนจะได้มาขึ้นเวทีใจเกินร้อยหรือเปล่า เพราะว่าจะมีไลฟ์คอนเสิร์ตแอนในกลุ่ม เข้าไป เอาตาขึ้นตู่ ปกติถือเครื่องสำอางแล้วมันสิซืนขึ้นดิ อันนี้คือมีแต่ง่วงนอนตลอด เมาตลอดไม่เคยพลาดขอบพระคุณครับคุณแม่สง่าขอบพระคุณนะครับแม่ โอนตังแล้วจ้าลูกบอยยาสีฟันขอบคุณมากๆติดตามลูกบอยตลอดน้องเพชรน้องบอยลูกแอนแฟนคลับจ้าของใช้ดีทุกอย่างขอบพระคุณครับ นักร้องหัวหน้ามันง่วงนอนแน่นอนมันนี่เป็นตาหาวบ่เนาะ เมาแล้วต้องรีบดูนะครับไลฟ์สดเดี๋ยวนี้มันจะดูย้อนหลังได้แค่หนึ่งเดือนอ๋อใช่ครับ อันนี้มันเกิดจากระบบของ Facebook นะครับมันปรับใหม่ ที่ไลฟ์สดในกลุ่มมันลบ
ขณะช่วงนี้เวลาสองทุ่มสามสิบนาที
เราไม่ได้ลบเองนะครับ Facebook มันลบเองของมัน มันให้เวลาหนึ่งเดือน
เรียนเชิญพี่น้องเข้าสู่สถานลานพนมกันได้เลยครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นไลฟ์เปิดหรือไลฟ์ปิดครับมันจะลบของมันไปเองนะครับมันจะมีเวลาอยู่แค่ได้แค่สามสิบวัน
มาร่วมงานเปิด
ครับ อันนี้มันเกิดจาก
ทองฝังลูกนิมิต
เกิดจากระบบของ Facebook เองนะครับเราไม่ได้ลบเอง
วัดดอนบัว ตำบลท่าบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องแฟนเพลงที่เดินทางมาหอดแล้วเรียนเชิญถวายเสียบัตรเข้าสู่สถานลานพนมกันได้เลยนะครับอีกประมาณเกินรอ บรรยากาศงานเทศกาลเสียงนี้กับสวัสดีกำลังใจตลอดและบรรยากาศสู่ด้านหน้าเวทีกับ
เราคนที่เป็น creator ครับคนหรือเราเองก็ได้แหละที่เรามี Facebook เนี่ยเราลองกดไลฟ์สดดูนะครับ
วันนี้
ไลฟ์สดจบปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เรา
ผู้นำ
มันจะขึ้นให้ดูว่า มันจะขึ้นมาแจ้งเตือนเราว่าไลฟ์สดของคุณจะสามารถอยู่ได้สามสิบวัน
อาจารย์กรผู้หลักถึงในอำเภอได้
มันเป็นอัตโนมัติของระบบมันมันมันเปลี่ยนระบบของมันไปเรื่อยครับ
ต่าง ความร้อยจะได้นำพาความสุขนะครับฝากพี่น้องแฟนเพลงค่ำคืนวันนี้นะครับกราบเรียนเชิญทางผู้หลักผู้ใหญ่คณะกรรมการทุกท่านทีมงานฝ่ายปกครองด้านหลังเวทีเด้อนะครับที่เปิดกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการที่ที่เดินทางมาฮอดแล้วจะได้ให้